สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพาเดินที่ในตัวเมืองกรุงเทพกันนะครับมาดูพวกร้านหนังสือกันนะครับว่า แต่ละที่ในกรุงเทพเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันในช่วงมาบุญครองจนถึงตรงเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมันมีที่ไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับจริงๆมันมีหลายร้านแต่เดี๋ยวขอยกร้านที่มัน ดูแล้วเข้าง่ายออกสะดวกก่อนนะครับร้านแรกก็เป็นอนิเมะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปนะครับเพราะผมเข้ามาแล้ว คือมาเอาไอ้นี่ครับมาเอาโควิครับ มาโคมิปกพิเศษในรอบ pre-order นะครับสีก็ซีดตามเคยนะครับเดี๋ยวไปทำคอนเทนต์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปที่อื่นกันก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ต่อไปนะครับจากทางมาบุญครองตรงสกายวอล์กเดี๋ยวเราจะเดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งของ ตรงข้ามสยามเซ็นเตอร์นะ เพราะว่าเดี๋ยวมีร้านการ์ตูนลิโดนะครับอยู่ตรงโรงหนังลิโดนะครับแต่เราต้องเดินลงไปข้างล่าง ก็เดินลงจากสะพานนี้ไปนี่แหละสะพานที่อยู่ตรงนี้ครับตรงตึกสยามสเคป อยู่ข้างบนตรงนี้เราก็ลงไปแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงหน้าสยามดีกว่าสยามลิโดนะ โอเคมาเราถึงสยามหน้าตรงข้ามสยามเซ็นเตอร์แล้วตรงนี้ก็คือ ลิโดคอนเน็กนะครับสำหรับร้านของการ์ตูนลิโดตอนนี้ย้ายแล้วนะครับก็คืออยู่ที่เดิมนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าประตูสาม ตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน สำหรับร้านลิโดนะครับลิโดจะอยู่ทางซ้ายตรงนี้เราเข้าไปทางซ้าย ตอนแรกมาเนี่ยงงเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าร้านลิโดนี่จะย้ายบ่อยนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในตัวตึกตัวเดิมนี่แหละ ก็อยู่ที่เดิมก็คือตรงนี้นะครับร้านการ์ตูนลิโดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างข้างในมีข้างนอกข้างในมีอะไรบ้างนะ ดูแบบคร่าวๆนะไม่ดูนานมาก
ถึงผมจะบอกว่าใช้เวลาไม่นานมากครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ใช้เวลาในร้านค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับสำหรับร้านของการ์ตูนลิโดนะครับ ร้านนี้ของค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งของเก่าของใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะ แล้วก็พวกของหายากอะไรเงี้ยก็จะ มีนะจริงๆของหายากมีเยอะเลยนะครับ แต่ว่าราคาก็จะ ไม่ได้เป็นไปตามตอนที่มันช่วงมันออกแล้ว ก็จะเป็นตามราคาตลาดหรือความต้องการหรือว่าความหายากของมันนะครับ เรื่องพวก ในแต่ละค่ายเนี่ยมีเยอะนะครับ ทั้งรักพิมพ์นะรักพิมพ์มีค่อนข้างเยอะมากแบบพวกเรื่องเก่าๆเงี้ยผมก็เคยได้มาจากที่นี่เหมือนกัน พวกการ์ตูนของสยามหรือว่าของวิบูลย์กินอะไรเก่าๆ พวกเน็ตพวกอะไรพวกนี้คือเยอะ ค่อนข้างมากเลยนะครับ บางเล่มบางทีผมเคยเจอแบบเล่มหายากโผล่มาก็มีแต่ว่า ตอนนั้นไม่ได้คิดไง <laughs> ว่ามันน่าซื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันพอไปดูกลับไปดูตอนนี้มันก็หายไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเคยเจอโซอิเตอร์อยู่ในนี้อยู่นะครับ ไม่บอกว่าเล่มอะไรแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่อยู่แล้ว <laughs> จะบอกไปทำไมวะ <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็แบบพวกเรื่องการ์ตูนเก่าๆเนี่ย อย่างพวก เออ แล้วก็พวกที่เป็นการ์ตูนที่บางทีเนี่ยเขามีการปรับราคาขึ้นอย่างเงี้ย บางทีก็มาหาในนี้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อจะเจอแบบพวกเล่มที่มันยังไม่ได้ได้รับการปรับราคา ก็อาจจะมาเจอ แล้วก็อาจจะได้การ์ตูนที่ราคาที่ถูกกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผม ซื้อในตอนนั้นแล้วก็ตัดสินใจซื้อนะครับ ไม่รู้ว่ามีเพิ่มหรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวไปดูกันตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ส่วนทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นพวกหนังสือออกใหม่นะครับของแต่ละค่ายที่เขาออกมา แล้วก็ทางพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็จะเอามา โชว์ตรงนี้นะครับ ถือเป็นร้านที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยครับ ยังไงก็ลองมาใช้บริการกันได้นะครับ หนังสือเขาก็มีลดราคาให้นะครับ
โอเคครับออกมาจากลิโดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูทางฝั่งของ สยามพารากอนก่อนแล้วกัน มีอ่าคิโนคุนิยะอยู่ที่นั่นนะครับ จริงๆแล้วคิโนคุนิยะเนี่ยมันมีสองที่ก็มีที่นึงก็คือตรงเซ็นทรัลเวิลด์เออ ก็เดี๋ยวไปดูที่ในคิโนก่อนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน สำหรับของพารากอนเนี่ยร้านจะอยู่ ชั้นสองชั้นสามนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ฝั่งโน้นฝั่งข้างในหน่อย เดี๋ยวต้องเดินขึ้นบันไดเลื่อนไป แต่ว่าก็ อยู่ตรงบันไดเลื่อนเลยนะหาไม่ยาก ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนจากฝั่งข้างในของพารากอนเข้ามานะครับ ตรงศาลาชั้นที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย คิดว่าหาไม่ยากนะครับ มันอยู่ตรงฝั่ง เอช แอนด์ เอ็ม ขึ้นมา รู้สึกว่าขึ้นไปอีกชั้นมั้งชั้นสองชั้นเดี๋ยวก็เจอละ สำหรับข้างในของคิโนะนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะเนาะจริงๆข้างในมีของค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่ามันจะอยู่ตรง section ข้างในนู้นนะครับ ทางข้างในฝั่งที่ผมจ่อไปอยู่นะมันจะเป็น section ของพวก เด็กๆทั่วไปนะครับ แล้วก็ section ของเด็กๆเนี่ยก็จะมีพวกหนังสือการ์ตูนที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศ แล้วก็แบบพวกภาษาไทยเนี่ยก็มีเหมือนกันพวกรักพิมพ์พวกอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นของใหม่ๆทั้งนั้นนะเนาะ ของเก่าๆจะมีแต่พวกเด็กพวกอะไรพวกนี้นะครับสำหรับที่นี่นะ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะจริงๆมีร้านการ์ตูนอีกร้านหนึ่งที่อยู่ตรงสยามวันแต่ว่าเราไม่ได้แวะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนมากข้างนอกตอนนี้ ฝนตกแล้วก็อบอ้าวมากๆนะครับเลยรีบเข้าเซ็นทรัลเวิลด์มาก่อน เราไปดูที่คิโนคุนิยะ บนชั้นบนกันนะครับว่าเป็นยังไงเขาเพิ่งเปลี่ยน แนวร้านใหม่นะเดี๋ยวไปดูกันโอเคก่อนไปที่คิโนะนะครับเดินผ่านร้านนี้ตอนแรกงงจีเนียแพลเน็ต มันกลายเป็นบุ๊กเฟนไปแล้วนะครับตอนนี้ นะครับก็อยู่ตรงชั้นหกนะครับข้างๆบัดดี้บันนี่นะ หาไม่ยากครับอยู่ตรงนี่เลย ตรงเขาเรียกอะไรนะ เป็นโถงลิฟต์แก้วนะครับหาไม่ยากมาอยู่ตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยวต้องไปดูของที่ออกวันนี้ก่อนมันมีโปรการ์ดแถมอยู่เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
เออสำหรับที่นี่เนี่ยผมประหลาดใจค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะมาเจอที่นี่ด้วย เพราะว่าผมจำได้ว่าที่ ยักษ์ช็อปเนี่ยมันมีการเพิ่มสาขาจำนวนเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่จำไม่ได้ว่ามันมาเปิดที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่ามันแบบเป็นที่แบบสำหรับพวกของเล่นหรือพวกแบบเกมหยอดเหรียญอะไรเงี้ย นะ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นร้านไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ หนังสือมีให้เลือกเยอะพอสมควรเลยนะครับ ที่เด่นๆเนี่ยที่เนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นพวกเรื่องของสยาม ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เพราะว่าเขาเป็นค่ายของเขาเองด้วยนะครับ แต่ว่าที่จะเด่นๆจริงๆเนี่ยจะเป็นพวกเรื่องหนังสือเก่าๆที่เขาเอามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โซน section ต่างๆอะไรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะกว้างกว่า บางสาขาทำให้แบบว่าพวกเรื่องสินค้าอะไรของเขาเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องของ Full Metal Alchemist ที่เป็นพิมพ์เก่าเนี่ยแหละ คิโนะก็ย้ายกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ ก็คือที่เก่าที่มันเคยจัดนะแต่ว่ามันใหญ่ขึ้น
ไปเดินเข้ามาแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโซนการ์ตูนนี่เยอะมากจริงๆ น่าจะเยอะที่สุดในตั้งแต่ที่เคยเห็นมาแล้ว ค่อนข้างจะมีทุกอย่างครบเลยนะครับ ถ้าเป็นพวกเรื่องรักพิมพ์เนี่ยใครที่หาพวกที่เป็น digital print นะครับมาที่นี่นะครับ สามารถเลือกเอ่อพวกคุณภาพของเล่มเลือก เอ่อคุณภาพดูปกดูสันอะไรว่ามันตรงไม่ตรงอะไรเงี้ยคือมาเลือกที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับพวก digital print จะค่อนข้างครบนะครับ แต่เรื่องเก่าๆนี่อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างนะแต่ว่าเรื่องใหม่ๆ หรือว่าเรื่องที่มัน อาจจะเพิ่งผลิตมาไม่นานเนี่ยมันก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนู้นกันข้างหลังก็มีอีกร้านนึงนะข้างนู้น ดูข้างในมาแล้วนะครับสำหรับข้างในในนี้มันจะเป็นหนังสือทั่วไปหนังสือพวกนวนิยายหนังสืออะไรที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการ์ตูนจะมีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะ ในนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับข้างในใครมีลูกเล็กเด็กแดงเอามา ดูหนังสือกันได้นะครับหนังสือเด็กเยอะที่นี่ อ่าให้ดูอีกทีอันนี้คือร้านคิโนะที่อยู่ทางด้านหน้าที่เป็นร้านของหนังสือการ์ตูน เดินมาข้างหลังนี้ ก็จะเจอคิโนะเลยนะครับ ก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายประตูซ้ายประตูขวาเข้าทางไหนก็ได้ครับแต่เข้าจากข้างหลัง ของคิโนะตรงนี้ก็จะเจอง่ายกว่า
ตอนแรกผมจะจบเรื่องการเดินทางหาหนังสือตั้งแต่ที่อยู่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วครับ แต่ว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยผมต้องมาที่อนุสาวรีย์ชัยเพราะว่าต้องมาขึ้นรถเมล์แล้วก็มาเจอยักษ์ช็อป ตรงนี้พอดีนะครับทำให้ผมต้องเดินมาข้างๆวิกตอรี่มอลล์นะถ้าจำไม่ผิดซึ่งมันจะอยู่ข้างหลังนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดินตรงไปแล้วเนี่ยมันจะเจอกับ ร้านโมชิโมชินะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ หาได้ไม่ยากเลยนะครับ แค่เดินตรงมาก็เจอแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยจะเด่นเรื่องของพวกหนังสือที่เป็นทางค่ายของสยามเองนะครับ เพราะว่าตัว เรื่องหนังสือของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ หลายๆเรื่องเลยนะครับ แล้วก็พวก เรื่องเรื่องเก่าๆเนี่ยที่นี่ก็มีเหมือนกัน แต่อาจจะต้องมาหาดูกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีก็เล่มหายากเนี่ยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างหายไปเยอะแล้ว <laughs> นะครับ แต่ว่าพวกเรื่องเก่าๆที่มันเป็นเรื่องแบบเศษที่มันตามได้ง่ายๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ที่นี่ ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเลือกตัวเล่มอะไรกันนะครับ ตัวของพวก หนังสือของค่ายอื่นเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ พวกการ์ตูนชุดของสยามเนี่ยก็มีแบบทั้งที่เป็นแบบลดราคาที่มันมีแต้มสัน ไม่มีแต้มสันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ แล้วก็พวกเรื่องรักพิมพ์ที่มันเป็นเรื่องเก่าๆเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพวกเรื่องที่เป็นตัวเล่มหายากเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเยอะแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยเคยเห็นตอนที่เขาเปิดเนี่ยมันมีอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองมาดูกัน โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่แวะไปค่อนข้างหลายที่ แล้วก็มีที่โบนัสอีกก็คือที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ซึ่งเดินผ่านพอดีแล้วก็ ประหลาดใจเหมือนกันว่าของค่อนข้างเยอะนะ ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ โอเค เรากลับมาถึงบ้าน เราก็มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ จากที่ไปที่ กรุงเทพกันมานะครับ เดี๋ยวเอาของ พูดถึงสยามแล้วเอาของสยามก่อนดีกว่า อ่าอันแรกก็คือเรื่องนี้ครับ คือเรื่องอะไรนะบูลลี่ครั้งนี้มีเดือดนะต้องชดใช้ ซึ่ง อันนี้เนี่ยมันแถมโปสการ์ดนะครับในวันศุกร์พอดี ก็เลยซื้อมานะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเรื่องนี้ เพื่อนผมแนะนำมาบอกว่า เขาน่ะอ่านไปก่อนแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะสไตล์ของเพื่อนผมอ่าน ก็เลยรู้สึกว่าเออ ไหนๆเพื่อนก็แนะนำแล้วก็เลยลองซื้อมาดูนะครับ แล้วก็มันมีแถมมันเป็นโปสการ์ดอันแรกที่เขาแถมนะ ก็เลยเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว เอาข้างๆกันแล้วกันนะ ต่อมาอีกเรื่องนึงนะครับ ของสยามที่ ตอนแรกกะจะไม่ซื้อมาแต่ว่า ไหนๆนะ ลองซื้อหน่อยแล้วกันก็คือนี่ครับ Full Metal Alchemist แต่มันเป็นเล่มสองคือแขนกลคนแปรธาตุตอนนี้เล่มหนึ่งเขาปริ้นใหม่แล้ว แล้วเป็นในเวอร์ชันที่แบบว่าสำหรับอ่าน แล้วก็ราคาก็ไม่ไม่ไม่แพงมากไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน limited ในเมื่อหลายปีที่แล้ว ราคาปกอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ แต่ว่าก็ซื้อมาก็รู้สึกอยู่ที่ประมาณ ร้อยปลายๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า นะครับ หลังจากลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ไปที่ไหนก็รู้สึกว่าจะขาดเหมือนกันหมดนะครับ เล่มหายากนี่ขาดหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออ ใครที่อยากจะตามเรื่องนี้แล้วแบบได้ไอเดียแบบผมนะก็คือ พอเล่มหนึ่งมาใช่ไหม พวกเล่มสองเนี่ยยังมีอยู่อีกเยอะ ไปซื้อเล่มสองมาอ่านต่อ <laughs> ซื้อซื้อเล่มไอ้พวกเนี้ยที่มันยังเหลืออยู่อะแล้วอ่านต่อให้จบแล้วค่อยไปอ่านแบบพวกเล่มที่ มันฟันหลออย่างเงี้ยก็รอไปก่อนก็ได้ หรือว่าจะไปอ่านเป็นอีบุ๊กอะไรก็ว่าไป นะครับ แล้วก็เก็บอันเนี้ยไว้ ในฐานะที่แบบว่าเออ เขาเคยทำแบบหนังสือที่ค่อนข้างที่จะ มีความประณีตแล้วก็น่าเก็บขนาดนี้ก็ค่อยๆซื้อไปก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าในราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทเนี่ย อันนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยยังไม่ได้แกะเลย ผมว่าแกะเลยดีกว่าไหมอันนี้ อันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ข้างในมันเป็นยังไงนะ หรือว่าเขาทำมาแบบ อ๋อเขาไม่ต้องแกะโอ้โหโง่โง่มากผม ดูกันง่ายๆอย่างนี้เลย แต่อย่างนี้มันก็เหมือนจะสปอยตัวเองป่าววะว่า เนื้อหาข้างในเป็นยังไง <laughs> โอเคเอาเอาแค่ดูของรูปเล่มก่อนแล้วกันนะว่า ตัวรูปเล่มเป็นยังไง เพราะว่ามันมีที่ผมเห็นก็คือมันมีพลาสติก ครอบ อยู่ เฮ้ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะผมว่า แต่ตัวเล่มมันค่อนข้างจะเก่าแล้วแหละ เฮ้ย เล่มข้างในเป็นอย่างนี้เป็นซ้อนกัน ชิบหายแล้ว <laughs> ไว้มีงบเดี๋ยวค่อยไปซื้อต่อครับ อันนี้ รู้สึกว่าน่าสนใจละ ในราคาประมาณ สองร้อยเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลย เอาไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ อยากจะอ่านแล้วก็มันมีถุงเนี้ย พอมันมีถุงนี้ใช่ไหมไม่ต้องไปใส่ซิปล็อกหรืออะไรละ ใส่ถุงเนี้ยพอละนะครับ ใส่พวกซิปล็อกในมันค่อนข้างจะเก็บยากนะ ใส่อย่างเงี้ยรู้สึกว่าง่ายแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันก่อนนะครับ จะได้ไม่นานมาก โอเค เรื่องต่อมาจากสยามนะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่แล้วดิ อันนี้รักพิมพ์แล้วนะครับ อันนี้มาจากที่ Lido ที่เห็นกันนะครับก็คือค่าก้าวผ่านหนึ่งล้านชีวิต ทำไมถึงซื้อเล่มหนึ่งมาเล่มเดียว เพราะว่า ระหว่างที่ขนย้ายอยู่เนี่ยผมมีเล่มหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำตกนะครับ เล่มหนึ่งพังก็คือมันรูปเล่มอะไรมันเบี้ยวหมดแล้ว แล้วรู้สึกว่าทำใจไม่ได้ก็เลยไหนๆก็ คือเรื่องนี้มันเคยไม่ขาดตลาดจนมัน restock แล้วมันก็ รู้สึกมันจะขาดขาดไปอีกรอบนึงแล้ว นะครับ ก็คือหาเก็บแบบรูปเล่มเต็มๆเนี่ยครบชุดค่อนข้างยากเลย ซื้อมาถึงแม้ว่าสันมันจะเลื่อนนิดหน่อยผมรู้สึกว่าเออมันก็ยังดีกว่าเล่มพังอะ <laughs> เล่มพังมันยังดูปวดใจกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าอันนี้จะเอามาอ่านหรือว่าเก็บไว้ กับชุดที่ มันไม่ได้เสียหายนะครับ ต่อมา รู้สึกว่าผมหยิบมาอ๋อมันก็คือของจากร้านนี้เนี่ยแหละ ร้านลิโดครับ ต่อมาเอาเป็นสองเรื่องนี้ก่อน เออสองเล่มนี้นะครับแต่เรื่องเดียวกันก็คือ คงจะดีถ้ามีน้องสาวสักคนเล่มสิบกับสิบเอ็ด ทำไมถึงเล่มสิบกับสิบเอ็ดเพราะว่าสองอันนี้เป็น อ่า on demand นะครับเป็น digital print ทั้งคู่ ซึ่งมันประหลาดตรงที่ว่าเล่มสิบสองเป็นปริ้นธรรมดา แต่ว่า on demand เป็นเป็นแค่สองเล่มนี้นะครับก็คือ ไม่จำเป็นต้องซื้อที่ร้านก็ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้มันสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วก็ นั่นการซื้อมันเขาเรียกว่าไงอะซื้อ on demand มันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออ ถ้าหาซื้อได้นะครับก็ซื้อเป็นแบบตามร้านไปเลยดีกว่าแล้วเราก็ไปเลือกสรรเลือกอะไรได้อันนี้รู้สึกว่า ผมไม่คิดว่าที่อื่นจะมีนะครับก็เลยซื้อมาแต่รู้สึกว่าสันอะไรมันก็ ประมาณนึงนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็ถือว่า ถ้าใครซีเรียสผมแนะนำว่าไปซื้อที่คิโนะนะครับคิโนะมีสองเล่มนี้นะครับพวก digital print อย่างที่บอกเขามี ครบนะครับสำหรับเล่มสำหรับเรื่องนี้นะ สอง สองเล่มเนี่ยของเรื่องเนี่ย อันนี้เขามีครบนะครับ เขียนไว้ทางนี้ก่อน ต่อมาครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมซื้อมาก็คือ Trinity เซเว่น ยี่สิบสาม จริงๆมีแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่า มันผ่านมาค่อนข้างนานแล้วครับดูจากเวลาที่เขาปริ้นก็คือ เดือนหนึ่งเอ่อไม่ใช่สิ วันที่หนึ่งเดือนสี่ปีหกสี่นะครับ ก็ปริ้นมาก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะนะ ก็รู้สึกว่าเออไหนๆก็เจอแล้วก็เก็บอีกสักเล่มหนึ่งอันนี้ยังพอหาได้นะครับ แต่ว่าในตามออนไลน์นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่ป่ะนะ แต่อาจจะมีนะครับ คิดว่ามีแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ราคาปกแล้ว เพราะว่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพอเป็นเรื่องในกระแส หรือเป็นเรื่องที่มันเริ่มจะหายากแบบครบชุดเนี่ย ราคามันจะค่อนข้างขึ้นนะครับ อาจจะเป็น เขาก็จะพูดกันประมาณว่าแบบเออมันเป็นค่าใช้จ่ายแบบทางเปอร์เซ็นต์ที่เขาโดนหักหรืออะไรเงี้ยหรือบางทีเขาต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายกล่องแล้วก็ แล้วแต่เขาครับว่าเขาจะตั้งราคาอย่างไงนะ ถ้าเราพอใจจะซื้อก็ซื้อไปนะครับ ต่อมาจากคิโนะครับ เขาทำใส่ห่ออย่างดีเลย จริงๆผมน่าจะบอกเขาว่าไม่ต้องห่อให้ก็ได้ แต่ว่าเขา <laughs> ผมเห็นเขาห่อให้แล้วนะครับ ก็เลย เอาเถอะ อยากห่อก็ห่อนะครับ โอเคนี่ครับ นี่คือเรื่องหนึ่งที่เป็น digital print เล่มนี้ก็คือตำนานเทพไม่ประยุทธ์นะครับ ชื่อค่อนข้างจะมีการเหน็บแนมการเมืองกันสักนิดนึงนะ ตามร้านทั่วไปพวก digital print อะไรเงี้ยบางที่ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อย่างเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ดังอะไรมาก การสต็อกของของร้านทั่วไปมันก็จะไม่ค่อยมี ก็เลยไปซื้อมานะครับ อันนี้เจอที่คิโนะ อันนี้หานานมาก คือในช่วงตั้งแต่ตอนงานหนังสือล่าสุดเนี่ย แต่ละร้านไม่ค่อยมีเลยนะเรื่องเนี้ย แล้วตอนที่ไปที่งานหนังสือเล่มนี้ก็ไม่มี <laughs> คือตอนนั้นเนี่ยซื้อมามีโอกาสได้ซื้อในรูปแบบที่แบบเออเป็นตัวเล่มธรรมดาที่มันไม่ได้แบบว่า reprint บ่อยๆ ก็เลยซื้อมาแล้วมันก็ขาดแค่พวกเล่มที่เป็น on demand นะครับเลยว่าเออเดี๋ยวจะหาที่เดียวเลยแล้วกัน แล้วคราวนี้ก็หาได้ก็เป็นเล่มนี้นะครับ เป็นเล่มสุดท้ายแล้วที่ผมหา เพราะว่ารู้สึกว่าเล่มหกก็เจ็บจบแล้วมั้ง แล้วผมมีเล่มหกแล้วนะครับ โอเค ดูต่อกันอีกนิดนึง ผมจำไม่ได้ว่ามียังมีอีกก็นี่ไง นี่คือจริงๆอะไปเพื่อสิ่งนี้เลย นี่ที่ไปกันวันนี้เพราะว่าอนิเมะเขาปล่อย pre-order รอบ pre-order แล้วของโคมิที่เป็น limited เล่ม สิบเอ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิด อ่าถ้าดูอย่างเงี้ย ในกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสีมันซีดมากแค่ไหนนะครับ ดูข้างหลังก่อนครับ คิดว่าซีดไหมค่อนข้างนะ ค่อนข้างซีดนะครับ ดูจากแสงเนี่ยคือแทบจะหายไปละ ซึ่งเป็นกับหลายๆเรื่องของรักพิมพ์ที่ออกมาในช่วง สองสาม เดือนหลังนะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะขอไปพูดแบบโดยรวมอีกทีหนึ่ง อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ถามว่าสำหรับคนที่รอ pre-order เนี่ยก็ถือว่าเออดีแหละ รอ pre-order ได้มาก็ไม่เสียหายนะครับ ก็ถือว่ามีเก็บไว้ แต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตัวของก่อน pre-order ที่เขาทำมานะครับ ก็ต้องทำใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นเรื่องของ การผลิตของทางสำนักพิมพ์เขาเราก็ถ้าเราพอใจเราก็เราก็เก็บไว้ถ้าเราไม่พอใจเราก็ขายหรือไม่ก็อาจจะต้องเลิกตามจริงผมชอบตัวปกอันนี้มากเลยในตัวที่มันเป็นก่อนรอบ pre-order สีมันสวยมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเก็บใส่ซองไปแล้ว นี่ก็เป็นของทั้งหมดที่ได้มานะครับ จริงปกเล่มยี่สิบสามนี่ก็ดูซีดๆแล้วนะแต่ว่า อันนี้มันก็ปริ้นมานานแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็น reprint แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนเลขไม่ได้เปลี่ยนเลขหรือเปล่า อันนี้ก่อนก่อน reprint สีมันยังสดอยู่ อันนี้ก็คือโหอันนี้อันนี้คือเป็นหนังสือเก่าแล้วนะครับส่วนนี้นี่ อันนี้น่าสนใจมากอันนี้ เดี๋ยวรอเล่มหนึ่งมาก่อน เดี๋ยวไปซื้อที่ร้านแล้วเดี๋ยวจะได้อ่านทีเดียว นะครับอันนี้เป็นโปสการ์ดที่มันแถมอันนี้จริงๆมีหลายเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวซื้อเล่มเดียวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ากลัวหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อเล่มหนึ่ง สอง สามตามอีกทีนึงเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในกระแสอะไรเท่าไหร่มันเป็นเรื่องที่ดังในญี่ปุ่นแล้วก็มีคนอ่านในไทยก็ประมาณนึงก่อนนี้มันจะมีลิขสิทธิ์แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในขั้นที่ว่า ดังแบบสเลฟตอนช่วงหลังๆแล้วแบบอยู่ดีก็หมดตลาดแต่ว่าตอนนี้เขาเติมแล้วนะครับประมาณนั้นเอาไว้เท่านี้ครับสำหรับ การไปหาหนังสือในกรุงเทพซึ่งผมอิจฉาคนกรุงเทพตรงนี้นะที่ว่าหนังสือเนี่ยมันมีให้เลือกซื้อได้ค่อนข้างง่ายนะครับ นี่ยังไม่นับแบบว่าพวกที่อยู่ตามสายส่งที่ทำผ่านฟ้าอะไรเงี้ยอันนั้นง่ายกว่านี้อีกแล้วก็ราคาก็ดีกว่านี้อีกถ้ามีโอกาสผมอยากจะไปทำคลิปที่นั่นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคนที่ผมรู้จักอะไรก็อยู่กันในบริเวณโซนแถวนั้นกันค่อนข้างเยอะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้ทำคลิปตรงนั้นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับปกติไปเดินแบบ ชิลๆมากกว่านะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับสำหรับอัปเดตเรื่องหนังสือแล้วก็พวกแชร์ประสบการณ์การไปกรุงเทพนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ